สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนสมองสบอน สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพง ที่เคารพและฮักแพงบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศทุกหม่องและทุกซอกทุกมุม มันนี้ยินดีหับชมช่องของน้องพาโศกพี่น้องป้าตัวโศกน้อย ป้าตัวเจ้าเห็นอะไรอันนั้นนะเบิ้งเบิ้งอันนี้ <coughs> พอพอนี่เดี๋ยวมาป้อง มาป้องมาป้องมาป้องพอดีเลยนี่ สองน่ะร้านข้าวครัว
ไม่ได้มั้ง
พุ่น สองหน่อยก็อานิดข้าวครัวสุญญาปลาลุงไหนลูก <coughs> อยากบ่ โชคอยากบ่ โชคอยากเข่าแล้ว พัดเข่าใส่ไข่พี่น้องเอ้ย
เออเดียวข้าวเยอะ
<coughs> โอ้ย ไข่หน่วยหนึ่ง ข้าวกับข้าวเหนียวดอกบ่แม่นข้าวเจ้า
เจ้าบริหุง
<coughs> บ่มี
บ่มีบ่
แม่น
ไม่ได้ปลาลุง
น้องนี่เทศแล้วพัดข้าวเหนียวใส่อันไข่หน่วยหนึ่ง ให้ร้านสาว โชคอยากแห้งบ่ลูก โอ้โดยจ้ะ เออโชคอยากข้าวแห้ง <coughs> โอ้ ปรุงแล้วดีๆเด้เอาดีๆเด้ แห้งกันหน่อยซ้ำ <laughs> ป้าจะสิฮุบไปใส่นะ ฮุบไปใส่นะฮะ เอาถ้วยมาเอาถ้วยมานี่ถ้วยนะนี่ถ้วย ถ้วยมาตักถ้วยมาตัก อืมโถ พัดขัดใส่ข้าวเหนียวกับเรื่องไอ้ห้อย
ใส่น้ำมันหอยหน่อยหนึ่ง
<laughs> แม่น โอ้ ผมมีข้าวเจ้าก็เลยใส่ข้าวเหนียว อ่าทุญาปลาลุงในลูกเขาเจ้าอยากนะ
ทุญ่าอีกแล้วทุญ่าไว้
ทุญาอีละไอ้ไว้ อ่ะทุญาปลาลุงก้อนคันอยากนะ บ่อยากบ่
ชมทุญ่าไว้ขยะเขา
ทุญาคันอยากทุญา
กูทุบไปขางนั่นพี่
พี่ปิ่นมาหาพี่ปิ่นมาหาปลาลุงพี่ ทุญาปลาลุงอ่ะทุญา
ทุญ่า ทุญ่างาม
โจะมาลึงจึงจึงให้เบิ่งนะโจะมาลึงจึงจึงโจะมาลึงจึงจึง
พี่บ้าบ่
<laughs>
ฮะ ผ้านะผ้านะผ้าในตีนนะ
บังบัง
อ่าสิมาสดบ่ลูกอะนะ เอ๊ะต้องสิมาสดแต่ผมเป่าก็เด้อเป่าก็เด้อมันฮ้อนเด้อ แม่ตาก็สิเข้าครัวต่อพี่น้องเห็ดกินแรงอาหารแรงเฮา
ไม่ละบังขับปอดมา
ก็สิเมนูตำแตงบ่มื้อนี้นะ ตำแตงกับอันจีหนังกับนี่แหละปิ้งปลาแห้งแค่นี้แหละ อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันพระบ่ได้หากิน
เอ้า
โอ้
มาไปป่าพัดลมไปแหละปะ
<laughs> พาไปเป่าพัดลมไปลูกไปโอ้ ถ้าเขาต่อพี่น้องเอ้ย ทำเมนูก่อนกินเห็ดหยังแหละกินแรงเลย ถ้าเบิ่งถ้าส้มน้ำกันพี่น้อง
กราบสวัสดีปะลุง แม่ตาเขาคั่วปะลุงเลย
แม่สบายดีพี่น้องอีกรอบ ครัว ตำหมักแตง อาหารแรงเฮาก็มีจีนางกับตำหมักแตง กับตำข้าวปุ้นอืมมีแต่ตำกับตำ
แล้วกินแหละเขาแล้ว กินแล้วเลย
ปิ้งอันนี้เด่นปิ้ง ปิ้งซีนจักเสือซีนก็บอกว่าเอ็น
กับหยัง ปลาลุงนี่
ตำแตง ลงก่อน อาหารแรงอาหารแรงพี่น้อง ปลูกแตงต้องกินแตง ตำก็กินดูพัดก็กินแล้ว เฮ็ดได้ได้กินน้องขีดบันแตง กินสุกก็กินบ่ได้
กินสุ กัดกินกับกัดกินแหละ
อืม
ต้มซั่ว
อ้าว
ลาบกิน
อ้าวแต่จะสิเว้าบ่
ปิ้งกิน
อ้าว
ต้มกิน ยังบัดนี้
มักแตงมันบ่แม่นมักแตงต้ม
อ่ะจะท้ามาสิเฮ็ดอิหยังกิน แล้วก็ขัวกิน
มีแต่พัดนั่นแหละกินได้ พัดใส่ไข่บ่ขนาดตำ
มกหมักแตง
ลองคิดว่าไปเลยเลย
อ่อมหมักแตง
อาหารแรงเฮาแซ่บบ่บ่ชิมก่อน เบาอะ ปลาแดกกับปลาแดกนะไหเลยพี่น้องเอ้ย แดกสดๆเลย ซื้อกินกับบ่ไหวปลาแดกกับแพงเถอะจ้ะ
ปลาลุง
อืม แซ่บอะ ตำแตง เดี๋ยวจะตำข้าวปุ้นต่อพี่น้อง ต่อมา
ของปลาลุง ปลาลุงอือฮึ
ตำข้าวปุ้นอันตำข้าวปุ้น ตำกลางคืนเลยได้พี่น้องเอ้ย อาหารแรง ยั่วยั่วยั่วเลย ยั่วยั่วเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อสมก็มีแต่สมมังนาว อือหือแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มากินน้ำกันพี่น้องแซ่บแซ่บ เอากินนะพี่น้องมาเด้อจ้า
เอาเอาทุกอย่างก่อนทุกอย่างก่อน
สวัสดีปะลุง
ทุกอย่างก่อน
ที่เขาจะไปลุงเด้อไม่ไปยังไงเด้อ
เออแม่ไปเอาไห้แล้วทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างไว้ไว้ขันอย่างนะ
ปะลุงเมื่อจุกคนมีขากัน มันเป็นเมนูตำบ่เลยครับ ตำหมักแตง ตำข้าวปุ้น ตำขนมจีน
คุณพ่อสิกินได้ที่เห็นแน่นี่
ตำนังเลยจ้ะ ตำบ่
นั่งบ่ได้ตำ
ทุบอย่างเดียว
ถูก
เบิ่งอย่าวนนะเอ้ย
จอมป่วน
พ่อก็กินบ่ได้แล้วคันนั่งบังแน่นี่
โชคแซ่บ นี่ยังมาทางยา แม่ไม่ขอถึงเจ้ายังมาผิด ห้าสิบ เจ้าไม่เอาไปบ้านมัน เจ้าเขา ทำไม จอมป่วนจอม
อย่าใส่เข้มมันได้โชค บ่กิน
เขามีมาแต่แต่นั่น
สบายเขา งานแรกสามมือก็ยังบ่แล้ว
จักตายหน่อยหนึ่งบ่
อ้าวเจ้า อ้าวขอพัดหน่อยสิ พอเคยกินหมูพัดข้าวเหนียว
หวานเกินไป
พัดข้าวเหนียว มันไหมกินแล้ว
กินแล้วเลย
เห็นมาลงกินแล้วสบายดีพี่น้อง
อ๋อมันคือตำกับพุ่นกับเขา
อาหารอาหารแรกเราก็ตำหมักแตงกระทะตำข้าวปุ้น จีหนัง ฮะ มากินน้ำบ่
ทุกอย่างเขาเนาะ
เอากินน้ำก่อนอย่าเผาต้อง
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ นี่
เนื้อก็ย้ายมันกิน
ใบเหรอ
ไปสมุนไพร
อ๋อบ้าน
ใบน้ำหอม
น้ำหมออย่างนี้มันบอกกินน้ำกุ้งกินสักหน่อยก็พอแล้ว
โอ้ คุณพ่อนี่กินยากเลย
ยังบวงขึ้นมางามเป็น
หนังเองก็
มากินน้ำมามา
หนังเอง
ยับมามันก็ยับน้ำ
ไปให้มีเรื่องไปให้ไปเบิ่ง
โชคเป็นลูกไผ่ ฮะ เนาะ
เอาไปก่อนเขา
ให้พ่อนั่นซะ
อ้าว
ลูกตาผมใช้ไม่ตีพ่อด้วย หืม
ไปไง
แซ่บบ่
จะบอก โดย
สิกินตัวใดบ้าน ใส่ตาเด้อตากินข้าวแน่
อืมได้ของนะ
เอิญไม่เอิญตา โชค ตากินข้าวมันโชคเด้อสิ เอิ้น เอิ้นดูฮะ
ไปเอาขนมให้ไม่ใช่
เอิ้น
โชค ไปเอาขนมให้โชคไม่ใช่ บ่ ไปเอาขนมให้ ลืมแล้ว
นอนในผ้าขาวมา
อ้าว นอนลงอ่ะบ่ะให้เอาขนมให้ บอก
ป้าอันเอามาแต่ว่า ลืมบ่กิน
ยะ
ให้ขนมให้โชค ให้ขนมให้นะ
เราก็เหลือแก้ว
หืม ให้เอาให้
อาปู
กินเลย ไม่มี
ตื่น
ไว้ มีเรื่องมากวดไปเอาไม่กินนะ ยังกวด กินเจอคนเอาให้เรา กินแล้ว อืมจำอยู่ตัวยังอะไรอยู่เขา อุ่นกับนี่นี่
อันนี้ก็สมาพาควรนะพี่น้องมาตาขอลาจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็ได้พี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อกดเข้ามาดูมาชมไลฟ์สดของน้องพาโชคกันนะพี่น้องสบายดี